สวัสดีค่ะ ดาราก๊อสซิปมาแล้วค่ะ เอส กันตพงศ์ส่งภรรยาและลูกสาวน้องวาเลนติน่ากลับต่างประเทศอีกแล้ว ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าน่าเอ็นดูมากจริงๆสำหรับน้องวาเลนติน่าลูกสาวเอส กันตพงศ์บำรุงรักกับภรรยาสาวชาวเยอรมันคริสติน่าวิงเคอร์ที่ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักราวกับตุ๊กตาเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันทางด้านเอส กันตพงศ์ทำหน้าที่พ่ออย่างเต็มที่ก่อนที่จะกลับรับงานอีกครั้งและได้ย้ายพาภรรยาและลูกสาวกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยอีกด้วยพร้อมกับอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆล่าสุดทางด้านเอส กันตพงศ์ส่งภรรยาและลูกสาวกลับประเทศเยอรมนีหลังจากที่ภรรยาและลูกสาวได้เดินทางกลับมาอยู่นานหลายเดือนซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอาทางด้านคุณพ่ออย่างเอส กันตพงศ์นั้นแอบเศร้านิดหน่อยเมื่อต้องจากภรรยาและลูกโดยทางด้านเอส กันตพงศ์ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ภรรยาว่า Have fun with Amma and Appa ซึ่งทางด้านภรรยาก็ได้เข้ามาตอบกลับด้วยว่า We will but we miss you too เอาเป็นว่าอดทนอีกนิดนะคะคุณพ่อเดี๋ยวจะได้เจอกันใหม่แล้ว ซึ่งน้องวาเลนติน่าจะน่ารักขนาดไหนนั้นไปรับชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก T-News ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมดาราก๊อสซิปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ